สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับผม Peeravit Studio นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม PS6 หรือ PS6 นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะอัพเป็น PSCC แล้วนะครับ PS ก็คือ Photoshop นั่นเองของ Adobe นะครับ ตัวนี้ผมลงมานานแล้วนะครับ ก็คือเอาไว้ใช้งานสำหรับการแต่งภาพนะครับทั่วไปนะครับ แต่ง่ายๆเบาๆเบาๆนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้นะการ die cut หรือ retouch รูปให้เป็นพื้นหลังขาวแบบง่าย วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เปิด Photoshop ขึ้นมานะครับ แล้วไปที่ Open นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ไปหารูปภาพนะครับ ไฟล์รูปภาพต้นฉบับที่เราจะทำหลังขาวนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่านะครับ วิธีนี้คือต้องถ่ายภาพแบบหลังขาวมาก่อนแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่เนียนนะครับ มันมีเงาเยอะแยะเต็มไปหมดเห็นไหมครับในลักษณะของเงาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ยากต่อการใช้งานนะครับขั้นแรกเราไปเปิดไฟล์ต้นฉบับขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ไปที่คลิกตรง layer ที่มันมีอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า background ตรงนี้ครับ มีรูปกุญแจนะครับ ล็อกอยู่นะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วไปคลิกขวาตรงนี้ครับ คลิกขวาแล้วไปเพิ่ม layer บรรทัดที่ 2 ตรงนี้นะครับนะคลิกขึ้นมาเลยครับนี่ผมจะไปช้าๆนะครับเป็น background copy ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดโอเคครับ มันจะสร้าง layer ขึ้นมานะครับลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปแล้วก็ไปคลิกที่ Image นะครับ ไปที่ Image แล้วก็อันที่2นะครับภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็ไปที่ Curve นะครับช้าๆนะครับ ไปที่ Curve นะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกปากกาตรงนี้นะครับ เนี่ยปากกาตรงนี้อันที่3นะครับ อันนี้เลยครับ คลิกเข้าไปครับนี่ครับ แล้วก็มาจิ้มใกล้ๆตัวแบบที่สุดนะครับนานเห็นไหมครับ มันก็จะขาวนะครับ ลักษณะเช่นนี้มันจะขาวจ้าใช่ไหมครับเราก็ไปคลิกตรงนี้ให้มันเป็นขาวที่สุดเลยนะครับ อย่างนี้มันก็จะดำใช่ไหมครับ เราต้องไปคลิกเอาตรงที่มืดที่สุดนะครับนานแล้วครับ พอหลังขาวแล้วเราก็กดโอเคไปนะครับ ทีนี้เราก็มาที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ Add Layer Mask ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ Add Layer Mask กดเข้าไปหนึ่งทีครับ เดี๋ยวเราก็ไปเอาพู่กันนะครับ พู่กันนะพู่กันที่ชื่อว่า Brush Tool นะครับ Brush Tool นะครับ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีดำก่อนนะครับ ชื่อว่า Brush Tool นะครับ ไปเปลี่ยนหัวแปรงนิดนึงให้มันเป็นหัวแปรงแบบเบลอนะครับท่านผู้ชม แปรงแบบเบลอนะครับแล้วเราขยายภาพของเราขึ้นมานิดนึงครับท่านผู้ชม เราจะทำการ เอาพู่กันนะครับมาแปลงหน้าเรานะครับ ให้มันเนียนขึ้นนะครับ เพื่อให้ นะ เราจะแปลงลักษณะนี้นะครับ เราก็ค่อยๆเอาพู่กันนะครับ แล้วก็ลากตาม พื้นผิวของตัวแบบไปเรื่อยๆนะครับ สีที่มันขาวจ้าก็ค่อยๆมันจะค่อยๆกลืนนะครับ มันจะค่อยๆกลืนนะครับ มันจะค่อยๆกลืนนะครับวิธีนี้เป็นวิธีสลับกับคราวที่แล้วที่ผม คราวที่แล้วผมจะไอ้นี่ก่อนนะครับลบ background ใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาป้ายตัวแบบครับ ก็คือจะสลับกับวิธีการคราวที่แล้วครับ นะ ก็ไม่ต่างกันครับความละเอียดครับ ไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ วิธีการถ้าเกิดว่าเราไม่ละเอียดมันก็จะ ทำให้ภาพมันออกมาไม่เนียน กับพื้นหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องขยายขึ้นมาเยอะๆนะครับ เพื่อให้เห็นขอบของตัวแบบนะครับ เราค่อยๆใช้พู่กันลากไป พู่กันลากไปนะครับ ค่อยใช้พู่กันลากไปตัวแบบนะครับ มันจะทำให้ตัวแบบเข้มขึ้นนะครับ แบบจะเด่นขึ้นมานะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับคราวที่แล้วนี้ จะ ใช้ พู่กันนะครับ ป้ายสีตามพื้นหลังนะครับเพื่อให้สีขาว กับพื้นหลังนะครับวิธีการนี้อาจจะ ลัดขั้นตอนนิดนึงนะครับ อันนี้คือทำให้ขาวทั้งภาพแล้วใช้พู่กัน ลบบริเวณ ตัวแบบให้สวยงามนะครับลักษณะเช่นนี้ครับ ก็จะได้ นะครับก็จะได้พื้นหลังขาวนะครับนี่ผิวคนยังดำอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าผิวตัวคนยังดำอยู่ครับแล้วก็ตัวยังเอียงอยู่นิดนึงนะครับ เราก็ไป ครอปเพื่อให้ตัวตรงนิดนึงครับ ครับเพื่อให้ตัวตรงนิดนึง ครอปเลยครับนี่ครับให้ตัวตรงนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ไปเพิ่มแสงสว่างนะครับ นิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวแบบนะครับ สว่างขึ้นมานะครับ เพิ่มแสงสว่าง เพิ่มผิวขาวให้กับ พระเอกของเรานิดหนึ่งครับ ลักษณะเช่นนี้ครับ ผิวก็จะขาวขึ้นมานิดหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็รวมนะครับ เสร็จแล้วเราก็รวม นะครับ รวม layer ให้เข้าด้วยกันหน้า ถือเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการทำภาพพื้นหลังขาวแบบง่ายๆนะครับผู้ชมครับ สามารถทำรูปโปรไฟล์นะได้ต่างๆได้ลักษณะเช่นนี้นะครับ หรือเอาไปใช้งานอื่นได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าใครนะครับมีข้อสงสัยหรือ ต้องการจะปรึกษานะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วครั้งหน้าเราจะมีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการแต่งภาพนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครับนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามกันได้นะครับ ก็จะจบไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วก็พบกันใหม่ครับในคราวต่อไปครับ หากมีเวลาว่างก็จะไลฟ์สดสอนนะครับ แต่ในช่วงนี้คือเป็นการอัด stream ไว้ก่อนนะครับนะ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ